ก๊บมันไม่จีนอ่ะกับกก็เต็มถัดน้ำพินมีหวานเดียวมนันพิ่นพีใส่ลายหวยใ <c oughs> ส่หวย,ยเมนกันนะใส่ีหวยนี่เอาเื่อเขาใส่สีหวยลึกนี่เอาพักเือเขาอ่ะพักเพือเขาอะเือเขาเนาะเป็นเรื่ออะไรให้กินอ่ะได้กินข้ากล้่นอ้าวเราอแล้ววาลวเรอ่ะ้าว พอเราเครื่องเปิเใ้แล้วพอกเราก็ว่างเนื้อนั่นมันคือกลางไรล่ะนี่โยมนี่้โยมนีมึงไหนพักเครื่องเขาเนี่ยปางแบบผาัลโลเยเยี่ยมพักเครื่องเขาบกะมาตอเครื่องอย่างอยาพักเครื่องเขาในจมจมอ่ะจิ้มนาหุ่นไทยรู้อืมข้าวต้ม พุท้ธมีหมกพิษน้ำน้ำหล่อหวานหูห้าหูห้านกาปักเนี่ยเดยรี่เห็นนะน้อมพาลำบ้านเกิงเครื่องแบบฟองก๊ะบล่อยเป็นก้นกามะอะลเอ๋อนเท่าเนี่ยเป็นลาลีเฮ็ดหรว่าฮะหนวดชุนจอบก้อนอะนาขังเนี่ยอืมซ้มจอก้อดีีไปเรื่องแต่หายแทงไปเ้ยยังเดือหายแทงหลายวัน มปีมะเคอคือมื้อนี้ยหรอมะปีมาแล้ะกเจี๊ยบมาหนึ่งวันไทยจับหน่อชูเนือวันปีเจีนยบอือตอนกินไดมมอฮึ่งๆหนอตอนรุงได้เมมือหื้อตอนหื้อบ้างตอนเครื่องอะไรน้ คือคือเขาในรุ่เนาะคือเขารุ่นจะคือเขารุ่นบ้านนั้นมาพักคืเลยอ่ะอออ่ะุ่กินยังนั่นน่ะไวก็มีเห็แลยอดเลยยอดว่ะยืมวิดเอยอดมากนนะเอาไม่ต้องตั้งจุมตั้งเจอเอ๊ะยังก็ลกินด้ นายก็หอกกินนใดก็หลอกกินหลอกกินแต่พีงยูหวา,านหานเหอานะรก,ก็หลงพิจารณาอืมน้พิกจานนะกันเนี่ยเจ้ไหนก้าหนอนหร้อ่าอ่าหนองแดงกินแก้มนาหน,น,น่ะเนี่ยบ้านนาบ้านหลักนีหมือนจานอลไชุดยอล่ะหนอนน้ำพิกหนอนั้นววน้ำพริกก็นัน้น ป้าอ่องลงมิถา,<ห>ามก้อนในกองหมกตังเข้าในหลงเขามิในหมกตังเขาม่โดนกหมอกตังหลนทุกหมกตังหลนทุกข์อีน้องเขาวันนั้นเนาะวันน่ะนเนาะนี่มอกตั้ลลตง,งล้าผ้าเขาเน่ะเดี๋ยวมากเหน๋ยวแค่น่ะ นั่งผักมาม้วผักหรือจะอ้ะกินก็ผักนั่นแหละตอะน,ไนไหนม้นนวดอ,อะะวววันนั้นถ้ากับนายหวานนายนป่านั่นยินเด้อปลาอ่อน่ราบ้านบ้านบ้านปลาบำบานะซึ้อสปูเป็นปลามะเขิอจ้าเนื้อ่เข้าหงก็อ่จะเข้าวหงคือละนันอ่ำมิขา้เนี้ก็เข้าเจ้าในกะไม่ไม่เลือนเ,เป็นจานน้ำพริกให้มันหวานว่าหานอ่ะ มาปองเหนียวดีนะแบพักนั่งภาคเขาในป้องหุยนฉันในปุ้นทำมาเนิเลนล่างใจทำมาทรายป้องหุยนฉันไรปุ้ so นทํามาปันมากขึ้นเอืมในหลงก็มาปันข่าพองในที่เดียวกาปนมากว่าัรนมากล่งต่าง่ะเหนิยววันเหนิวอ่ะ เนี่ยนะเนาะคืออมะร่นอากองพักเคือน่าได้ดึงออกดึงออกน่าแดนน่าวานปันได้เต็มเลยฮะอารุพ่อกับต้องไม่เข่งกับพี่น้องเขาค่ะหมาชิงกุกก้าค่ะไม่เท่ากันแห้งเข้มนาค่ะ